Machine Learning เอ ไอ และ Data เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่า สาม ตัวนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันยังไง ขอยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เวลาเราเกิดอุบัติเหตุรถชน บริษัทประกันภัยสามารถใช้ระบบ Car Inspection เอ ไอ ซึ่งระบบนี้พัฒนาโดย KBTG เข้ามาใช้ในการตรวจสภาพรถและประเมินความเสียหาย ระบบนี้อาศัย สาม เทคโนโลยีที่กล่าวไปข้างต้นในการพัฒนา ตัวแรกขอเริ่มที่ Data นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับ เอ็ม แอล และ เอ ไอ สำหรับใช้ในการฝึกฝนโมเดล และปรับปรุงประสิทธิภาพความแม่นยำ การทำความเข้าใจและจัดเตรียมข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้เราสามารถสร้างโมเดลในการตรวจสภาพความเสียหายของรถได้แม่นยำยิ่งขึ้นครับจากนั้น เอ็ม แอล ซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้ในการฝึกฝนโมเดล เพื่อให้เข้าใจรูปแบบของข้อมูล เพื่อวิเคราะห์ลักษณะของภาพถ่ายรถยนต์ที่เสียหาย ผ่านขบวนการรวบรวมข้อมูล การฝึกฝนโมเดล และการวัดผลในแง่มุมต่างๆครับ สุดท้ายการออกแบบและการใช้ เอ ไอ เพื่อเลียนแบบความสามารถของมนุษย์ในการตรวจสภาพรถยนต์นั้นจำเป็นต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของหลาย ๆ โมเดล เพื่อให้ระบบ เอ ไอ นั้นมีความสามารถในการเข้าใจลักษณะร่องรอยความเสียหายต่างๆ รวมถึงลักษณะความผิดปกติในรูปภาพซึ่งอาจจะเกิดจากการทุจริต เพื่อทำให้กระบวนการในการตรวจสภาพรถทั้งหมดนั้นเป็นอัตโนมัติน่าเชื่อถือมากที่สุด ตัวอย่างที่ยกมาจะเห็นได้ว่าการสร้างโมเดล เอ็ม แอล ที่มีความแม่นยำเกิดออกมาเป็นระบบ เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพสร้างจาก Data ที่ดีทำให้เกิดออกมาเป็นระบบ Car Inspection เอ ไอ จะช่วยให้การเคลมประกันและประเมินซ่อมแซมมีประสิทธิภาพ มีความเป็นกลาง และแม่นยำสูงสุดครับใครที่สนใจต่อยอดความรู้ด้าน เอ ไอ แบบจัดเต็ม ห้ามพลาดกับ M A D Bootcamp หลักสูตรสุดเข้มข้นทั้งการเรียนและการลงมือปฏิบัติ โดยผู้เชี่ยวชาญจาก KBTG